ลูกค้าเข้ามาเปลี่ยนเสื้อจาก TZM เป็น VR มาดูสาเหตุหนึ่งในสาเหตุที่เขาอยากจะเปลี่ยนกันนะ ดู วาล์วขาด เห็นไหม นี่ ลูกวาล์วมันขาดนะ นี่เอาซูมออกดิ นี่ลูกค้าใช้เป็นวาล์วมือนี่ นี่วาล์วมือ เปิดเองอัตโนมือได้ดู พอเปิดปุ๊บนี่ ดู อีกข้างหนึ่งไม่เปิดตามเห็นป่ะ นะข้างนั้นไม่เปิดตาม ข้างนี้ปิดไม่ขึ้นแล้ว อย่างว่าไม่ใช่รถเรานี่ไม่ชินมือเลย นี่ขาดคา วาล์วขาด อีกข้างนึงเหมือนจะโดนแหวนกระแทกด้วยเสียดสีกับแหวนไปมันแวบเลย เรามาเปลี่ยนเป็นเสื้อ VR กัน